พร้อม ที่จะยอมรับความพ่ายแพ้ ชีวิตนี้จะต้องร้องไห้ครั้งนี้มากที่สุดก็จะยินดีและจะไม่เสียใจอีกเพราะชาตินี้ได้สู้อย่างเต็มที่แล้ว ผมขอประกาศ ว่านี่คือการเป่านกหวีดครั้งสุดท้าย ถ้าพี่น้องประชาชนทั้งหลาย ข้าราชการทั้งหลาย ถ้าไม่เลือกข้าง พวกผมยอม ประชาชนไม่ออกมา ผมจะเดินหน้าไปมอบตัว ยอมเข้าคุกไม่สู้กับมันแล้ว วัดกันไปเลยพี่น้อง วัดกันไปเลย จะได้ไม่ต้องยืดยาว จะได้ไม่ต้องยืดเยื้อ จะได้ไม่ต้องทรมาน ถ้าชาตินี้จะต้องเอาชนะให้ได้ก็ต้องวันที่9 ธันวานี้ เอาชนะมันไม่ได้ก็ยอมเป็นที่ข้ามาเลยชาตินี้ไม่ต้องฝันไปอย่างอื่นแล้วยอมมันไปเลย ผม และพี่ๆน้องๆปรึกษากันแล้ว ยอมติดคุกข้อหากบฏ จะเอาโทษถึงประหารชีวิตก็ได้ เพราะเป็นชีวิตของพวกผมเพียง9 คน ดีกว่าที่จะเอาชีวิตของพี่น้องผู้บริสุทธิ์ผู้รักชาติทั้งหลายไปเสี่ยงกับความโหดร้ายทารุณของผู้คนที่เป็นฆาตกรอยู่ในรัฐบาลนี้จึงได้กำหนดวันชี้ชะตาคือวันที่9 ธันวาคมนี้พี่น้องครับ